สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ 4 พฤษภาคม 68 นะครับ ผมมีบอดี้สำหรับคนชอบกีตาร์โบราณนะครับ ก็เป็น Made in Japan นะครับ เพจหลังคอเนี่ยเป็น Made in Japan แต่ว่าตัวเพจเนี่ยได้แยกขายไปแล้วนะครับ ผมมีตัวอย่างไม่ใช่ตัวอย่างครับ อันนี้คือเพจของเขาเลย ซึ่งมีคนแยกซื้อไปแล้วนะครับ เป็น Made in Japan ปีเก่านะครับ เป็นปั๊มเข้าไปแบบนี้ครับ เป็นตัวเหมือนตัวเขียนนะ ก็ต้องเป็นปีประมาณ 80 ลงไปนะครับ 80 หลังลงไปนะครับ แต่เพจนั้นเพจที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้คือมีคนซื้อแยกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีแค่ขายบอดี้นี้นะครับ เนี่ยสวยนะครับ วงจรโบราณแล้วก็หย่องโบราณก็มีให้แล้วนะครับ คุณสามารถไปโมเล่นหรือเอาไปวางโชว์ก็ได้นะครับ หย่องแบบนี้ครับ ร้อยสายเข้าด้านนี้ครับ แล้วม้วนออกด้านนี้เลย ไม่ต้องมีหย่องตัวที่เป็น saddle ตรงนี้ครับ นะ รุ่นโบราณนะ คุณใส่สายเข้ารูนี้ ร้อยสายออกมาทางข้างหลังนี้ รับผ้าสายขึ้นไปครับ แล้วใส่นะครับ บอดี้ก็สีมีรอยแตกลายงานะครับ น่าจะเป็นไม้ลามิเนตหรือไม้อัดนะครับเนี่ยครับ บอดี้กีตาร์เก่าๆชอบเป็นแบบนี้ครับ เป็นลามิเนตแต่อย่าลืมนะครับ บอดี้ลามิเนตไม้เก่าๆเสียงดีกว่าไม้แท้ของจีนสมัยนี้เยอะนะครับ จริงๆนะครับ อย่างกีตาร์มายา อย่างกีตาร์หลายๆตัวที่เป็น Made in Japan ก็เป็นไม้อัด แต่เสียงดีกว่าไม้ แอดหรือไม้ alder ของจีนสมัยใหม่ตอนนี้ด้วยซ้ำครับ ผมพูดจริงๆนะ ไม่ได้ไปว่าอะไร ก็เอาตามประสบการณ์นะครับ สีก็แตกลายงาหมดแล้วนะครับ ตามอายุขัยเลยนะครับ วงจรดูสวยงามคลาสสิกครับหาไม่ได้ใครซื้อไปเป็นอะไรก็คุ้มนะ ผมไม่รู้ว่าวงจรยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า เพราะว่าไม่ได้มีปิกอัพรองนะครับนะ แต่สภาพยังดีหมดเลย ตัว selector นะครับ ฐานสีน้ำตาลเข้มของ Japan แท้ pot volume เฉพาะแค่ pot นี้ก็มีราคาแล้วนะครับ pot volume เดิมๆของ Japan ฐานจะเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ครับ สมัยใหม่นี่เป็นฐานสีน้ำตาลปกติแล้วนะครับ นี่ capa โบราณด้วยครับ capa วินเทจนะครับ โอ้ 0.47 50 โวลต์หายากแล้วครับ เขียวแก่เหมือนกับบอส Japan สวิต ผมคิดว่าใช้ได้นะ สภาพมันดีมากนะครับ แต่ถือว่าเราไม่รับประกันการใช้งานนะ แต่คิดว่าใช้ได้ครับ สภาพดีมากๆนะครับ ช่องวงจรเจาะเรียบร้อยนะครับ ให้ไปหมดเลยนะ จริงๆแล้วคนซื้อกีตาร์โบราณเนี่ยเฉพาะตัวชุดนี้ก็แยกขายได้หย่องนี้ก็แยกขายได้ครับ มันหาไม่ได้นะ บอดี้ทั้งหมดนี้น้ำหนัก 2 กิโลนะครับ ชั่งเรียบร้อย สามารถใส่กับคอ 5.5 เซนได้นะครับ ผมจะลองเอาคอ 5.5 ลองใส่ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นแม็กโรแลนธรรมดา สามารถใส่ได้ตึงๆหน่อย ใส่ได้นะครับ นี่ฮะ พอดีนะผมว่า 5.5 ใส่ได้นะครับ คุณสามารถโมได้นะครับ คอมาให้ดูเฉยๆนะครับประกอบการขายนะ ดูด้านข้างครับ body แบบบางนะ binding แบบเหลืองออดสวยมากอ่ะ จริงน่าไปทำเล่นนะ ซื้อคอถูกๆมา 5.5 ก็มีนะเยอะแยะไป ถ้าไม่อยากเสียเงินเยอะซื้อคอจีน 5.5 ก็มีขายนะครับ มาโมเล่นเลย นี่ครับ binding สวยมากครับ ก็จะมีรอยสีแตกลายงาแบบนี้ครับสีแตกตามกาลเวลานะครับ สีแตกหมดแล้ว นะครับ ตรงนี้ไม้แตกนิดนึงนะครับเนี่ยดึงหลุดแล้วเนี่ยอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาพลาสเตอร์สายปิดไปให้นะครับคุณก็ไปหยอดกาวร้อนเอานะครับ เนี่ยเช็คแบบนี้ไม่มีใครทำให้คุณหรอกครับเนี่ย ให้เห็นเลยว่าตรงนี้ไม้มันหลุดนะ ขยับดูก็รู้แล้วฮะเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวหายนะครับซอกคอสมบูรณ์นะ ด้านหลังครับ เป็นเพจ Japan แบบยาวนะครับแบบรุ่นเก่านะครับ สวยงามครับ มันดูคลาสสิกนะ โอเคครับชมราคาที่หน้า Facebook ได้เลยครับดูแลด้วยใจครับขายถูกมากครับ ซื้อไปแต่งบ้านก็คุ้มครับ ครับผมมาอัปเดตให้อีกนิดนึงนะครับต้องดูให้ละเอียดครับผมเนี่ยต่อให้ขายถูกก็ต้องบอกละเอียด ผมกำลังถ่ายรูปก็เลยเห็นตรงนี้ว่าเอ๊ะเป็นรอยแยกออกตรงนี้ไม้ก็หลุดเหมือนกันครับตามสภาพ แต่คุณไม่ต้องกังวลนะที่ผมจะแปะสกอตเทปไปให้คุณใช้แค่กาวร้อนนะ ใช้กาวร้อนนะครับหยอดลงไปแล้วก็เอาผงไม้โรยนิดนึงหรือขัดไม้จากตัวเขาเองก็ได้ครับเนี่ย ขัดไม้จากตัวเขาเองเนี่ย นะครับ ให้เป็นผงๆแล้วก็เอากาวร้อนหยอดติดแน่นสุดๆเลยครับเนี่ย มันก็แน่นสนิทนะครับเดี๋ยวผมจะเอาสกอตเทปแปะไปให้นะครับเวลามันอยู่อย่างนี้ก็มองไม่เห็นนะว่ามันแตกนะฮะ คุณสามารถทำได้ไม่ต้องกังวลนะครับ โอเค
ขอ ให้เธอ รู้ไว้เลย หากฉัน ไม่มีเธอ ก็ไม่อยากหายใจ